ครับ สวัสดีครับ ยามเย็นครับ สูงโคราชเป็นเองครับ วันนี้วันเสาร์ เสาร์ที่ 5นะครับ เสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 ครับ วันนี้อากาศเริ่ม มีกลิ่นอายของ ความเย็นนะครับ ความหนาวเนาะ ก็ เวลาประมาณ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นครับ ลมหนาวนิดๆนะครับ ก็เริ่มโชยมา อยู่อำเภอ Non Sung วันนี้เสาร์ที่ 5 ตุลาคมครับยามเย็นนะครับ อันนี้รถไฟนะครับ ไฟก็มาแล้วครับ ดูไหมครับสถานีรถไฟบ้านเองมีแต่ราง <laughs> มี 4 รางนะครับ ครับ 1 2